สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงปักหลังในเดือนกันยายนนี้นะครับว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนการงานชาวลัคนาราศีเมษในปักหลังนี้คุณได้ไพ่พระโคนนทิคุณได้ไพ่รจนากับสังทองและได้ไพ่ไกรทองปราบชาละวันแสดงให้เห็นได้ว่าในช่วงปักหลังในเดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นอาจจะต้องรับภาระเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมากสักหน่อยหนึ่งอาจจะต้องระมัดระวังความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะตรงกันข้ามหรือความเห็นกันไม่ลงตัวระหว่างคนทำงานด้วยกันช่วงจังหวะเวลานี้ผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายคุณนั้นจะเพ่งเล็งความสามารถในการทำงานของคุณมากเป็นพิเศษแต่ตัวคุณนั้นก็ยังมีพละกำลังมีความสามารถมีสติปัญญาในการที่จะทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเพียงแค่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเท่านั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ต้องระมัดระวังถึงปัญหารอบด้านเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดใจอาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะปวดหัวกับในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนปัญหาในเรื่องของความผิดพลาดหรือปัญหารอบตัวเกี่ยวกับในเรื่องของงานจบเรื่องนั้นก็มีเรื่องนี้เข้ามาใหม่ก็ขอให้คุณยืนหยัดอยู่บนความสามารถของคุณเองยืนบนตัวของตัวคุณเองให้ได้อย่างมั่นคงเพราะเชื่อว่าสิ่งที่คุณมุ่งมั่นสิ่งที่คุณพยายามและอดทนนั้นจะบังเกิดผลทำให้คนรอบตัวเห็นถึงความอดทนเห็นถึงความสามารถในการแก้ไขปัญหาของคุณได้เป็นอย่างดีซึ่งจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับในอนาคตอย่างแน่นอนสำหรับในเรื่องของการเงินนั้นคุณได้ไพ่เทพเสาคุณได้ไพ่โมลาและได้ไพ่เทพพุทธในช่วงจังหวะเวลานี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการหาเงินสักเล็กน้อยอาจจะค่อนข้างที่จะฝืดเคืองหรือการหมุนเงินนั้นค่อนข้างที่จะติดขัดอะไรก็แล้วแต่ที่คาดหวังไว้อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจระมัดระวังถึงคู่ค้าคู่สัญญาที่อาจจะคดโกงหรือไม่ซื่อสัตย์กับคุณได้ใครก็แล้วแต่ที่ไว้วางใจใครมากเกินไปอาจจะทำให้คุณนั้นเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงจังหวะเวลาในช่วงปักหลังนี้ชาวลัคนาราศีเมษหากตั้งใจในสิ่งที่ทำหากกล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำและเป็นคนเจรจาเป็นคนพูดเป็นคนติดต่อเองคุณจะมีโชคลาภทางด้านการเงินเกี่ยวกับในเรื่องของวาจาเป็นหลักฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะเวลานี้จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็มุ่งมั่นที่จะทำและพยายามใช้สติปัญญาและความสามารถของคุณใช้วาจาของคุณที่สามารถสร้างเงินสร้างทองได้ให้เป็นประโยชน์จะสามารถแก้ไขสถานการณ์และจะสามารถที่จะหมุนเงินได้ในช่วงจังหวะเวลานี้อย่างแน่นอนสำหรับในเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนาราศีเมษคุณได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบคุณได้ไพ่ท้าววิรูปักษ์และคุณได้ไพ่พระแม่ปารวดีแสดงให้เห็นได้ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้สำหรับคนโสดนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของความรักอาจจะได้คนที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจหรือคุณอาจจะมีเงื่อนไขในการคบหาใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณซึ่งอาจจะต้องมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีโอกาสที่คุณได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีคนคอยชี้นำบุคคลอื่นให้คุณรู้จัก จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ และเขาก็มีโอกาสที่จะดูแลคุณ ส่วนใหญ่แล้วจะมีโอกาสที่จะได้พบกับเพศตรงข้ามที่มีอายุมากกว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะคิดในเรื่องของการสร้างความมั่นคง ในเรื่องของการเงินเป็นหลัก อาจจะมีทะเลาะถกเถียงกันบ้าง ก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นขอให้คู่รักหรือชาวลัคนาราศีเมษที่มีคู่ครองอยู่ พยายามใจเย็น พยายามพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล จะมีโอกาสที่จะพูดคุยกันเข้าใจ และเห็นอนาคตร่วมกันได้สำหรับบางคนนั้นอาจจะเริ่มที่จะคิดวางแผนมีสมาชิกเพิ่ม ก็มีโอกาสที่จะมีสมาชิกเพิ่มได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ ดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว พยายามพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลอย่าใช้อารมณ์พูดคุยกันความรักของคุณนั้นก็จะสมบูรณ์และหนักแน่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงปักหลังในเดือนกันยายนนี้ครับ